มีจริงๆแล้วเรื่องของน้องไนซ์เนี่ยมีการติดต่อให้ไปออกรายการลักษณะแบบนี้เรื่อยๆแหละเพราะ การท้าทายลักษณะแบบนี้มันมีมานานแล้วทั้งทั้งในเพจในคอมเมนต์อะไรจะมีการท้าทายไปออกโหนกระแสไปออกโหนกระแสนี่นานแล้วทีนี้เอาเกี่ยวกับประเด็นเนี้ย น้องไนซ์ก็เลย เอ่อ ให้แนวทางไว้แล้วคือน้องไนซ์เป็นคนกำหนดแนวทางเองนะ ว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะดำเนินการยังไงน้องไนซ์บอกว่า เอ่อคือจะไม่ไปออกรายการให้สัมภาษณ์ใดๆหมายถึงตัวน้องไนซ์กับครอบครัวนะ
ค่ะ
เอ่อน้องไนซ์เนี่ยบอกว่ามีหน้าที่มาเผยแพร่ธรรมะของพระศากยมุนีอย่างเดียว
อืม
ไม่มีหน้าที่ที่จะไปชี้แจงเพื่อโต้แย้ง ให้เกิดความขัดแย้งขึ้นในสังคมแต่แต่นะครับแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสถ้าสื่อมวลชนเนี่ย สงสัยประเด็นไหน แล้วอยากจะไปสอบถามให้น้องไนซ์ชี้แจงนะครับก็คือเปิดโอกาสให้ไป ที่บ้านของน้องไนซ์ได้เลยครับ ในประเด็นนี้นะ
แล้วใน
คือจะไม่มีการไปโต้โต้เถียงโต้แย้งกัน
อืมแล้วในส่วนของทนายเองล่ะคะ
ครับ
เพราะอย่างว่าอย่างวันนั้นคือไวยาวัจกรแกก็เหมือนกับเป็นการท้าดีเบตทนายธรรมราชแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังเขาว่าอย่างเงี้ย
คือในส่วนของผมเนี่ย คือในส่วนของผู้เห็นต่างเนี่ยในลักษณะของทนาย พูดถึงทนายสุภัฒน์พจน์ ถูกต้องไหมครับ เอ่อกับ คนอื่นๆจริงๆมีหลายกลุ่มที่เห็นต่างมีทั้งทั้งที่ไม่ได้มาออกสื่อก็มีก็จะกล่าวในลักษณะเดียวกันนี่แหละเหมือนจะไปร้องผิดเอาผิดบ้างให้ดำเนินคดีบ้างแล้วก็ท้าทายให้ไปชี้แจงบ้างซึ่งเกี่ยวกับข้อเท็จจริงตรงเนี้ย เราก็ได้ชี้แจงไปหมดแล้ว อย่างเมื่อวานนี้ก็เอาไปยื่นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็ให้สัมภาษณ์สื่อไปหมดแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของผู้เห็นต่างหรือไม่เห็นด้วยเนี่ย เอ่อเช่นเอ่อทนายที่ไปร้องที่กองปราบเมื่อวานเนี่ย ก็สามารถไปดำเนินคดีตามกฎหมายได้ครับแล้วก็ไปว่ากล่าวในชั้นศาล เป็นการพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันในชั้นศาลจะดีกว่าเพราะมาโต้เถียงกันอย่างเงี้ยมันจะเกิดความขัดแย้งความเห็นต่างซึ่งมัน ข้อเท็จจริงมันไม่ยุติ แล้วไม่มีผู้ตัดสินที่เอ่ออยู่ในกระบวนการยุติธรรมให้ไปดำเนินคดีจะดีกว่า
อืมซึ่งหมายความว่าเอ่อทั้งตัวของน้องไนซ์เองทั้งตัวของทนายเองเนี่ยในเรื่องของการไปดีเบตออกรายการอันนี้ก็คือจะไม่มีการดำเนินการในเรื่องนี้
ก็คือตามที่ได้ได้เรียนข้างต้นนะครับว่าเราจะไม่ไปโต้แย้งเพื่อให้เกิดความขัดแย้งแต่ถ้าสงสัยหรือมีข้อซักถามอะไรเนี่ยอยากให้น้องไนท์ตอบ ก็ไม่ปิดโอกาสที่จะเดินทางไปหาที่บ้านแต่นัดก่อน นี้ได้ทุกสำนักเลยครับทุกสำนักเลย
ค่ะอย่างโซเชียลเขาก็ยังมีการเชียร์ให้ทางด้านของคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะคะหรือว่าคุณอี้แทนคุณมาดีเบต กับทนาย มองยังไงบ้าง
ก็ก็อย่างที่เรียน เอ่อดังกล่าวข้างต้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นทนายความของน้องไนซ์ซึ่งก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของน้องไนซ์และครอบครัวซึ่งเขากำหนดกรอบแนวทางมาตามนี้ว่าเราจะไม่มีการไปถกเถียงกันในรายการเพื่อให้เกิดประเด็นแต่เขาจะพูดอะไรก็ตามแต่ในรายการ หรือตามสื่อต่างๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ถ้าพูดพาดพิงทำให้เกิดความเสียหายทำให้เกิดความเสื่อมเสียก็ว่ากันตามกฎหมาย ครับ
ในประเด็นเรื่องของการเชื่อมจิตตรงนี้ล่ะคะทนายมีความเชื่อในเรื่องนี้ยังไงบ้างไหม
คือการเชื่อมจิตเราต้องขยายความแล้วก็ต้องทำ ตีความผมผมจะใช้คำว่าตีความ ทำไมจึงต้องใช้คำว่าตีความถ้ายกตัวอย่าง ภาษากฎหมายเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้เรียนกฎหมายไปอ่านมาตราตัวบทสามารถท่องจำได้ แต่เราจะรู้ความหมายและใช้เป็นเนี่ยเราต้องไปศึกษาข้อกฎหมายตัวนี้อีกอธิบายความหรือตีความ ทีนี้การสอนธรรมะของน้องไนท์ในวิธีเชื่อมจิตมันก็คือการคำว่าเชื่อมจิตคือ การเข้าสู่หรือการเข้าถึง คำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยวิธีวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ได้ว่าสอนวิธีอย่างอื่นเลยก็คือสอนให้นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานศีลสมาธิปัญญานะครับ โดยการพิจารณาข้อธรรมะทีนี้น้องไนท์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมีเทคนิคการสอน เทคนิคในการสอนให้คนที่เขาเรียกว่า ติดขัดในการ สภาวะธรรมตรงนี้ก็อาจจะติดบางคนบางคนก็จะติดข้อนั้นข้อนี้มันไม่เหมือนกันน้องไนท์ก็จะไปช่วยการเชื่อมเนี่ยเขาเรียกว่าเชื่อมด้วยคำสอนก็มี เชื่อมด้วยการ ประพฤติปฏิบัติก็มี หรือไอ้ที่มันเกินกว่านั้นที่เราไม่สามารถอธิบายได้เนี่ยก็เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะครับ ซึ่งตัวนี้รวมๆแล้วเรียกว่าเชื่อมจิตคำว่าเชื่อมจิตคือ จิตของเราเนี่ยไปเชื่อมกับพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วในการ นั่งสมาธิ วิปัสสนากรรมฐานเพื่อเข้าสู่ความรู้อันเป็นนิรันดร์ ความรู้อันเป็นนิรันดร์มาจากไหน มันมีอยู่แล้วแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าถึง ท่านเข้าถึงแล้วท่านก็ตรัสรู้ แล้วเอาความรู้ที่เป็นนิรันดร์เนี่ยมาสอน เราก็เชื่อมจิตเข้าไปสู่คำสอนโดยการวิปัสสนากรรมฐานซึ่งมีน้องไนท์เนี่ย เอ่อเป็นครูบาอาจารย์ในการจัดกิจกรรมต้องเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์เพราะน้องไนท์เป็นคนสอนแล้วก็กำหนดรูปแบบในการจัดงานวิปัสสนากรรมฐานเชื่อมจิตนี่คือความหมายของคำว่าเชื่อมจิตครับ
อย่างเรื่องของการเชื่อมจิตเนี่ยค่ะมีกะมีการให้สัมภาษณ์ของน้องไนท์ที่บอกว่าอ่าสมัยพระพุทธเจ้าสอนธรรมะคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย อ่าเป็นการเชื่อมจิต ซึ่งสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่ได้มีไมโครโฟนก็เลยต้องใช้แบบนี้ทางด้านของคุณแพรรี่ก็บอกว่าอ่าไม่ใช่การเชื่อมจิตเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นการอธิแกอธิบายว่าเป็นการที่เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาภิกษุ หรือว่าคนที่เข้าไปฟังธรรมเนี่ยเขาก็จะเงียบเพื่อแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าแล้วก็พระธรรม แล้วก็คนที่ได้ยินเนี่ยก็มีทั้งบรรลุบ้างไม่บรรลุบ้างตั้งใจฟังบ้างไม่ตั้งใจฟังบ้างแต่น้องอ่ะยังมีการบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นการเชื่อมจิตตรงนี้ทนายมองว่ายังไงบ้างคะ
คือคือตอนนี้ ทั้งทั้งทั้งอาจารย์น้องไนท์และแพรรี่เนี่ย อ้างอิงหลักฐานที่มานี่คือ เอ่อเป็นเหตุการณ์เดียวกันแต่ว่าเหตุและผลเนี่ยอ้างอิงหลักฐาน มาจากที่มาคนละแหล่ง ไพวันแพรรี่ไพวันเนี่ยอ้างหลักฐานเนี่ยจากพระไตรปิฎก
อืม
โอเคยึดพระไตรปิฎกเป็นหลักแต่ของน้องไนท์คือ น้องไนท์เนี่ยคือ ไม่ได้ยึด ที่มาจากตรงนั้นแต่เป็นการสอนด้วยความรู้จากที่ออกจากตัวเองเพราะฉะนั้นตรงนี้คือมันยังเป็นเรื่องของความเชื่ออยู่แต่คนที่ไม่เชื่อ ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา พระไตรปิฎกเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เป็นผู้เขียนนะ อ่าคือมีการสังคายนาหลังจากท่านเสด็จดับขัน ปรินิพพานไปแล้วหลายร้อยปี เพราะฉะนั้นเนี่ยความคลาดเคลื่อนหรือ ตัวบทอะไรพวกเนี้ยตัวหนังสือมันอาจคลาดเคลื่อนได้ ถามว่าผิดไหมเราก็ไม่ได้ชี้ว่าผิดถามว่าถูกไหมมันก็ยังเชื่อไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าถูกเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความเชื่ออยู่เพราะฉะนั้นให้พิจารณาคนที่มีปัญญาพึงพิจารณาได้ตนเอง
นอกจากนี้ค่ะที่บอกว่ามีการไปร้องกับกองปราบกับสตชเนี่ยว่ามีการหาผลประโยชน์กับเด็กมีการเก็บค่าคอร์สสอนธรรมะทนายหลังจากที่เข้ามาดูเรื่องนี้ค่ะพบความผิดปกติอะไรไหมหรืออยากจะชี้แจงอะไรในประเด็นนี้แทนน้องสักหน่อยไหมคะ
คือคือการ ไอ้ข้อกล่าวหาตรงนี้นะครับผมมองว่า มันอยู่ที่ มันต้องไปดูถึง เจตนาแล้วก็ พฤติการหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลของหลังจากนั้นอ่ะเด็กได้รับความทุกข์ทรมานแก่จิตใจหรือไม่ แล้วถูกบังคับหรือไม่ ทีนี้ถ้าถ้าของน้องไนท์เนี่ย พ่อแม่มาสอนธรรมะแล้วน้องไนท์ก็ เป็นแนวทางของของน้องไนท์ด้วยน้องไนท์เป็นคนกำหนดเองทำเองเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ได้ผิดอะไรถ้ากรณีของน้องไนท์ผิดลองไปดูเยาวชนท่านอื่นที่ไปร้องเพลงบนเวทีหมอลำครับ มันมีหลายคนอยู่นะลองไปดูเถอะอายุสิบสองเนี่ย เที่ยงคืนสองสามทุ่มยังไปร้องเพลงรับงานร้องเพลงเวทีหมอลำอยู่เลยอันนี้ไม่ได้พาดพิงแต่ให้ไปดูไอ้อย่างนั้นน่ะเด็กได้นอนหรือเปล่า ทำไมไม่ไปดูตรงนั้นของน้องไนท์สอน ธรรมะแล้วก็น้องไนท์เนี่ย เป็นคนกำหนดแนวทางเองเป็นความพึงพอใจของน้องไนท์เองพ่อแม่ก็ดูแลพ่อแม่ก็ยังไม่เดือดร้อนเลยมีผู้ปกครองดูแลหมดถามว่าไอ้ตรงเนี้ยโอเคแล้วมีการไปเรียกเก็บเงิน การที่เราจัดงานพวกนี้มันมีค่าใช้จ่ายนะครับการที่ผู้จัดจัดงานเนี่ยมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าที่พักค่าโรงแรม ซึ่งสถานที่ตรงนี้มันเป็นการสถานที่เช่าแล้วก็ต้องมีการเดินทางซึ่งค่าใช้จ่ายเราก็มีการแชร์กันระหว่างผู้ปฏิบัติธรรมก็จึงแยกย่อยออกมาเป็นเป็นรายหัวหัวละเอ่ออย่างสมุทรปราการที่จะจัดยี่สิบเอ็ดมกราปีหน้าเนี่ยก็ไม่ได้เก็บถึงพันก็ห้าร้อยกว่าบาทเพราะว่ามันมีคนช่วยมาในส่วนของสถานที่แล้วก็มันมันมันก็มีในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นอย่างเช่นเอ่อทีมแอดมินที่ไปช่วยงานเนี้ยก็คือ รายได้ไม่มีแต่ว่าก็จะเป็น support ค่าใช้จ่ายค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยให้
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เหลือถ้ามันเหลือเงินตรงเนี้ยก็จะนำไปสู่บัญชีของ ลุงหมอที่จะนำไปสร้างมูลนิธิลำดับต่อไปครับของน้องไนท์จะไม่ไม่ได้รับรายได้ตรงนี้นะ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดมัมของยุคนนะครับมีจำนวนสองชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับได้สองชิ้นเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อเนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีอ่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะอือนะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งชุดจะมีสิบชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสี่ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า สามสี่ ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะไปเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จีนนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีมี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ